สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งนะครับ ฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับวันนี้เรามาอ่าน มังงะเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ไปรับชมกันเลย เข้าไปช่วยนายท่านเร็วเข้า เพลิงนภาเมฆา ร้อยพันอสูรนิรันดร ฟุบ ถ้าหากเจ้าคิดถึงลูกชายของเจ้ามากนักล่ะก็ก็ลองไปเจอกัน ที่ประพบซะสิ เจ้าพวกนี้ต่อสู้ไม่สนอาการเจ็บปวดเลยนี่ แถมยังเป็นพวกตายยากเสียอีก เจ้าพวกนี้มันเชื่อประสานจิตวิญญาณกับเฉินหวูตราบใดที่เจ้านั่นยังไม่ตายแล้วก็คงจะฆ่าพวกนี้ไม่ได้ น่ากลัวเหลือจริงๆ ถ้าหากพวกเราไม่สามารถป้องกันเนินเขานี้ได้ เห็นทีปราการเหล่าประชาชนคงจะหมดสิ้นเป็นแน่ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ เราคงปล่อยให้แนวปราการตรงนี้พังไม่ได้ อย่าปล่อยให้ศัตรูหลุดเข้าไปได้เด็ดขาด เราต้องปกป้องยอดเขานภาจิตให้ได้ เชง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 ฟุบ เอาจริงเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะอ่อนแอลงไปขนาดนี้นะ น่าผิดหวังจริงๆ ศึกยังไม่จบอย่าปากพร่อยจะดีฝ่านะ โอ้ ถ้าเช่นนั้นก็ช่วยแสดงให้เห็นหน่อยเถอะว่า มีอะไรให้ข้าตะลึงได้อีก ฟุบ คุณชายชูได้หลอมโอรสมกรมังกรนับก้าวนภาเพื่อยับยั้งอาการบาดเจ็บของข้า เพราะงั้นหากข้าใช้มันแล้ว ข้าจะมีช่วงระยะเวลาที่ต้องเดิมพัน ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ ดูเหมือนว่าคงจะถึงเวลาที่ข้าจะต้องใช้มันแล้ว เชงยา นี่นะหรอพลังวิญญาณระดับนิพพานขั้นห้า อัศนีพิโรธ ฟุบ ตูม ความแข็งแกร่งของระดับ วิญญาณนิพพานขั้นห้าน่าน่าทึ่งจริงๆ อืม ท้ายที่สุดแล้วเจ้านั่นก็ยังมิสามารถทัดเทียมกับข้าได้ ข้าจะปิดฉากสงครามแห่งนี้เดี๋ยวนี้แหละ เอ๊ะ บ้านะ ฟุบ เทียนหลิน เจ้าคิดว่าข้าจะยอมอย่างนั้นหรอ จิตวิญญาณร้ายกำลังก่อตัว พลังของข้ากำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันคงเป็นผลของโอรสของคุณชาย ข้าอยากจะเห็นเสียเหลือเกินว่าข้านั้นมีพลังขนาดไหนกัน ยังไม่พอ ก้าวหยินหยางทลายศูนย์ ฟุบ ฟุบ เอาไปกินซะ ตูม สัมผัสวิญญาณที่ไม่เหมือนมนุษย์เช่นนี้มัน ข้านั้นบรรลุขอบเขตจักรพรรดิมาได้แล้ว ตอนนี้ข้านั้นอยู่เหนือฝ่าพวกเจ้าทุกคนแล้ว ฟุบ พลังอะไรจะรุนแรงขนาดนี้นี่คือการต่อสู้ของระดับนิพพานขึ้นไปงั้นเหรอ เฉินหวูได้ผสานกับดวงจิตวิญญาณเร่ร่อนนับล้านดวงเข้ากับร่างกายของตนทำให้เกิด ทำให้ก่อเกิดดวงจิตที่แสดงถึงความเดรัจฉาน ถ้าหากดูในมุมมองเช่นนี้เฉินหวูก็คงทัดเทียมกับท่านหลินอยู่ แต่ว่าทำไมข้าถึงรู้สึกได้ว่าเฉินหวูกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ต่อสู้ล่ะ นี่มันแปลกมาก มาก ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าทำไม จิตวิญญาณไหลล้นทะเลวิญญาณ บ้าน่ะ ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะทำเช่นนั้น วูเจี้ยนกำลังบังคับให้วิญญาณข้างกายให้ส่งพลังจนหมดเปลือก หากยังมีวิญญาณร้ายอยู่ข้างกายเขาต่อไป เขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หากมีวิญญาณร้ายหล่น <coughs> หลายทะเลวิญญาณอยู่เช่นนี้ ค่ายกลวิญญาณทั้งสามของข้าก็คงไร้ประโยชน์ ข้าต้องบอกผู้โสหลินให้ทำลายดวง ผลิตวิญญาณร้ายทะเลวิญญาณออกมา หากทำเช่นนั้นแล้ว เชิญบูก็คงจะไม่เหลือพละกำลังแล้ว ชินยุน พวกเจ้าทั้งสองมีอะไร มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือ อยู่ดีๆเหล่าทหารของทัพเจียนเทียนก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างปกติ แววตาของมันกระหายเลือดคลั่งอสูร พวกเราคงจะต้านพวกมันไม่ไหวแน่ หลังจากที่พวกนั้นเปลี่ยนไปมีคนไปโดนพวกมันสัมผัสตัวร่างกายของคนที่โดนพวกมันสัมผัสก็ เหลวสลายไปตามจุดที่โดนจับด้วย และการโจมตีของมันเราก็รู้สึกเรารู้สึกได้ว่าไม่มีผลกับพวกมันแล้วด้วย ตอนนี้มีแต่ท่านพ่อกับเหล่าทหารของเขาเท่านั้นที่จะต้านได้อยู่ แต่ก็คงจะไม่มีเวลามากพอแล้ว เร็วเกินคาด หากถ้าหากเป็นแบบนี้แล้วเราก็กลับไปบอกพวกเขาซะว่าให้ถอยกลับไปที่ปราสาทก่อน เดี๋ยวที่เหลือข้าจัดการเอง ท่านหลินแผนของเรามีการปรับเปลี่ยน ท่านช่วยยื้อเวลาเพิ่มอีกสักหน่อย จากที่พูดตอนแรกได้ไหม เพิ่มขนาดไหนว่าไงนะ อาจจะครึ่งชั่วยามได้กองทัพเจียนเทียนเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่พลังวิญญาณของเขามันมีรูปแบบเดียวกับเชิญบู ข้าจะรวมพลังวิญญาณค่ายกลวิญญาณทั้งห้า และเปิดใช้งานวิญญาณสวรรค์ลมหายใจนิรันดร ฟุบ ถ้าเช่นนั้นก็พูดให้มันเร็วฝ่านี้สิเว้ย แบบนี้ทั้งวันก็ยังได้ อ้าวอ้าวอ้าวท่านผู้ท่านผู้นำชู ท่านจะไปไหนงั้นเหรอไม่สนใจจะมาอยู่กับข้าหน่อยหรือ แย่จังนะพอดีข้ากำลังยุ่งอยู่นะ พองานช่วยอย่ามาขัดขวางทางข้าจะได้ไหม ฮ่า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 สุดยอดจริงๆเลยนะ เป็นไปตามที่ข้าคาดหวังเอาไว้จริงๆ แต่เสียดายด้วยนะ พอดีข้าได้รับพรวิญญาณลายทะเลวิญญาณจากท่านจักรพรรดิหวูน่ะ เพราะฉะนั้นหากจะให้ข้าตายมันคงจะยากหน่อย ผู้นำชูท่านจะเข้าร่วมกับพวกเรา หรือจะนอนตายอยู่ที่ดินแดนสงครามแห่งนี้ ฟุบ เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงบังอาจมาทำกิริยากับข้าเช่นนี้ ชิงยุนน้อย ข้าขออภัยด้วยที่ข้ามาช้า ข้ามามอบของขวัญให้แก่เจ้าแล้ว ท่านโม แล้วเจ้าเป็นใครกัน ว่าไง ชูชิงยุนไม่ได้พบกันนานเลยนะ หลิวยี่หยวน ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็คือเทียนกงงันหรือ นิกายสวรรค์ยังไม่ได้ดับหายเพียงแต่จงใจให้จางหายไปจากยุทธภพ ข้าคือทายาทนิกายสวรรค์รุ่นที่สิบแปด เนื่องจากเจ้าได้เข้าไปในดินแดนแห่งความลับของนิกายสวรรค์และได้ผ่านการทดสอบ ท่านเจ้านิกายบรรณาการก็ได้ทำสัญญากับเจ้า เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ เจ้ากับข้าก็ไม่ต่างจากศิษย์ท่านนิกายพวกเราด้วยมีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้ว แน่นอนว่าข้าจะต้องมาช่วยนิสหายนิกายของเราอยู่แล้ว และนี่คืออุปกรณ์วิเศษที่มีพลังวิญญาณสวรรค์ที่ข้าได้รับตกทอดลงมาจากบรรพบุรุษของข้า เราคนของข้านั้นล้วนอยู่ระดับวิญญาณสวรรค์ทุกคน เอาไปกินซะ ข้าขอขอบคุณพวกท่านมากๆ พลังบ้าบออะไรกัน แย่แน่ๆ ที่นี่เป็นสงคราม ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่หนีทัพหรอกนะ ไม่งั้นชื่อเสียงกองทัพเจียนเทียนคงป่นปี้ยันยุคสมัยแน่ หน้าแน่แน่ จบไปแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บาย